คิดเช่นง่วนเชียง สวัสดีจ้า Are you ready? วะเอะเอะวะเอะเอะอันไหนตัวผู้ อันไหนตัวเมียดูกันออกไหม เวลาซื้อปูเคยสังเกตกันไหมว่าปูตัวผู้และปูตัวเมียเนี่ยต่างกันยังไง เลือกแบบไหนได้กินเนื้ออร่อย เลือกแบบไหนจะได้กินไข่ วันเนี้ยเราจะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆกับทุกคนกัน อันดับแรกดูก่อนว่าปูยังสดอยู่ไหม เราจะดูว่าปูมีสีสันสดใส มีความเงาวาว ตัวปูเนี่ยจะมีน้ำหนักพลิกกลับด้านหลังเนี่ยแล้วลองกดที่ข้างตัวปูดู เนื้อจะแน่นไม่ยุบลงไป ขาของปูก็จะไม่หลุดออกจากตัว ตาใสปิ๊งปิ๊งแบบนี้ เราจะดูได้ไงว่าอันไหนตัวผู้อันไหนตัวเมีย ตัวผู้เนี่ยจะมีสีฟ้า ส่วนตัวเมียจะมีสีส้มอมน้ำตาล กระดองปูตัวผู้จะแคบและมีลายน้อย ส่วนตัวเมียกระดองจะกว้างและใหญ่ มีลายเยอะกว่าตัวผู้ แต่ถ้าดูให้ง่ายกว่านั้น จับปูพลิกแล้วดูที่ตะปิ้งใต้ท้อง ตัวผู้จะเรียวเป็นทรงสามเหลี่ยมแหลม ตัวเมียจะเป็นทรงบานใหญ่ ส่วนเนี้ยจะเอาไว้เก็บไข่เวลาฟักจ้ะ แต่ถ้าให้กินเนื้ออร่อยๆเนี่ยจะต้องเลือกเป็นปูตัวผู้นะ เพราะเนื้อจะแน่นมาก เมนูที่จะทำคือ
Okay.
ปูผัดพริกไทยดำ ใส่น้ำมัน ผัดพริกกระเทียมจนหอม เติมน้ำเปล่า ปรุงรสด้วยง่วนเชียงซอสหอยนางรม ง่วนเชียงซอสปรุงรสอาหารฉลากเขียว ขวดเนี้ยมีเกลือหิมาลัยด้วยนะ น้ำตาลทราย พริกไทยดำ คนให้เข้ากัน แล้วใส่ปู คนเล็กน้อย จากนั้นใส่หอมใหญ่ พริกชี้ฟ้า ต้นหอม ผัดจนปูสุก เทใส่จาน พร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า
เพื่อนๆสามารถติดตามง่วนเชียงได้ทาง
ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย